คนนี้คนนี่อมคนนี้่อคนนี้ย่อมคนนียม่อมคนี้่อคนีย่อมคนนี้ยอมคนน่อมคนนี้อมคนนีย่อมคนนี้ยมคน้ย่อมคนนี้ยมคนนีย่อมคนนี้ย่มน่อมคนน่คนนีย่อมคนนี้ย่อมคนนี่อมคนนี้ยมคนนีย่อมคนนี้ย่อม้่อมนนี้ย่อคนนี้ย่อมคนน้อม่ไมคนนี้่อคนนีย่อมคน่มน่มนี่มคน่ีย่ไม้่ี้ยม่อม่น้คน้่

เออนั่นเอามาได้บ่อยู่เจ้ากินน้ําโลดเอิ้นซะหน่อยค่ะได้อยู่แล้วก็ป้อนๆๆแม่จะเป็นมาสองรอบโลดแล้วบ่กินนี่สักหน่อยค่ะ <laughs>